แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเสิร์ฟอาหารเช้านะคะ ฮองเต้กับฮองเฮา ฮองเต้ลากเข้าไปกินข้างในแล้ว ฮองเฮาก็จ้องจะกัดงับแต่มือแม่นะคะ มาเร็วลูกออกมา ฮองเฮา ออกมาลูก ไปแย่งกันกินทำไม มาเอานี่ ไหมเห็นไหมเออ นี่งำงำงำ อืม เอออร่อยไหมคะ อืมเมล็ดอร่อยแก้วมังกร นะคะตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ กินเยอะๆนะลูก วันนี้ยังไม่ลงไปเลยนะแต่กรงใหม่มาเนี่ยอยู่ ข้างบนนี่ต้องเอามาเสิร์ฟทุกวัน งาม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  งามงามงาม งามงามงาม มาเสิร์ฟอาหารเด็กๆ เอาแล้วเอาแล้วห้องเต้อยู่ข้างใน กินไปหนึ่งชิ้นคนเดียวเลย ส่วนห้องเฮาไม่ลากไปจ้ะ นางจะกินแบบนี้ น้ำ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  น้ำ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  มีอาหารมาเสิร์ฟสบายจังเลยไปคะ สลัดเม็ดนะคะ แม่จะได้เอาบ้านไปซักอ้าว อ้าวอิ่มเหรอ อิ่มเหรอ อิ่มแล้วดมหานิ้วแม่แล้ว อิ่มแล้วก็ดมหานิ้วแม่แล้ว อืม โอเคไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ เอาเอาเอา ยังโอเค กินไปเอา งำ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  งำโอเคบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวป้อนอาหารต่อเนาะ